ตำแหน่งหน้าที่และการงานที่ครูบอกนะคะว่าคนคนนี้จะมีตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่การสูงขึ้นเรื่อยๆของเขาเขาจะต้องทำงานเป็นทีมแปลว่า คุยตั้งแต่ระดับเขาเรียกว่ารากหญ้าจนถึงข้างบนเลยแปลว่าคุยได้หมด นะคะรปภ.ข้างหน้าคุยได้อะไรคุยได้แต่ด้วยในเรื่องของเกียรติของเขาเขาเรียกว่าในเรื่องของวุฒิภาวะเขาสามารถที่จะคุยได้ทุกคนรู้จักลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูอยู่นะคะว่าในดวงชะตาของเขาเนี่ยมีพระเกศกุมรักพระเกศอยู่ในเรือนจันทร์พระเกศอยู่ในเรือนจันทร์ว่าทำให้จิตใจอ่อนไหวอ่อนโยนเป็นคนที่เป็นทำอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าถ้าเกศกุมรักเนี่ยเป็นคนที่มี sixth sense นะคะเราก็ดูนะคะคนนี้มีคนที่มี sixth sense นะคะ เสร็จแล้วนะพอเราได้เสร็จแล้วเวลาที่เราดูดวงนะคะเราก็แนวทางการเราไปดูนะคะว่าดวงของเขามีคำว่าพินทุบาทหรือเปล่านะคะครูก็ลบนะคะคำว่าพินทุบาทพินทุแปลว่าจุดเสียจุดหมองจุดไหม้ทุกครั้งเราลืมเราทิ้งไม่ได้เลยนะคะเราใช้คำว่าพินทุบาท ฝนตกนะคะวันนี้ที่บ้านครูฝนตกนะคะ ภพที่ ต้องมีดาว นะคะภพที่7ภพที่8นะคะต้องมีดาว แล้วก็ภพที่9ต้องมีดาว นะคะ เราก็ดูก่อนนะคะ ว่าภพที่5เขามีดาวขออนุญาตเขียนเป็นภาษาอาหรับิกอย่างนี้นะคะ มีไหม จากลัคนา ไม่มีพินทุบาทภพที่7มีไหม มีดาวศุกร์เสาร์ราหูเปล่าไม่มี ภพที่8มีแล้ว นะคะภพที่8มีแล้วเดี๋ยวครูจะบอกว่านี่จากลัคนา นะคะ ภพที่5ไม่มีภพปุตตะ ภพที่7ไม่มีแต่ภพที่8มีดาวอังคาร เรามาร์กไว้เลยนะคะดาวอังคารมาจากเรื่องอะไรเราดูนะคะมาจากคำว่าปุตตะ นะคะ แล้วมาจากคำว่าบวกคำว่ากรรมะ นี่คือวิธีการที่นะคะการพยากรณ์ ดวงนี้ ครูจะสอนในเรื่องของการเขาถูกหวยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครูต้องให้เราเรียนในเรื่องของเบื้องต้นไปนะคะ เพราะว่าแนวการพยากรณ์การถูกหวยเนี่ยมันมีหลายแบบมากแล้วครูก็เอาดวงคนนี้มานั่งดูวิเคราะห์ดูว่า ตรงไหนที่เขาถูกหวยเดือนไหนที่เขาจะมีโชคมีลาภนะคะเพราะว่าแล้วก็ดวงที่จะมีถูกหวยดวงยังไงครูเคยมีน้องคนหนึ่งที่เขาให้ดวงครูมาเลยครูไปขอเลยน้องคนนี้นะคะแล้วเขาก็ถูกหวยมา ตั้งแต่ปี63มันถูกมาเกือบทุกงวดนะคะมีบางเดือนที่ไม่ถูกแต่ครูบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงคนถูกหวยต้อง3 ปีติดต่อกันแล้วมาแบบถูกงวดเว้นงวดอย่างเงี้ยครูก็เลยไม่ค่อยมั่นใจไม่มั่นใจครูก็เลยแบบเอามาเทอมเคยเอามาสอนเทอมแรกๆเลยแต่ครูก็ยังมีความไม่มั่นใจว่าตรงไหนนะที่มันทำให้เรารู้สึกว่า เขาถูกหวยลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ดวงเนี้ยครูเริ่มมั่นใจ ที่ครูบอกนะคะว่าการ ดูโหราศาสตร์เป็นการเก็บสถิตินะคะครูก็เก็บสถิติมาเรื่อย เก็บสถิติคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรือต่างๆคือตอนแรกครูจะเอาดวงคนที่เขาถูกหวยถูกรางวัลของคาราบาวแดงหรืออะไรมาเนี่ยเขาได้ทอง แต่ว่าครูเห็นดวงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นที่ปีที่แล้วเขาก็ถูกหวยครูก็ เขาก็ดูดวงกับครูอะค่ะ ครูก็จดสถิติของเขาไว้ว่าเขาถูกหวยวันนี้นะ แล้วปีนี้เขาก็ถูกหวยอีกครูก็จดสถิติของเขาก็ทำมาร์กไว้ว่าเขาถูกหวยแล้วเราก็มานั่งดูแล้วมาวิเคราะห์เดี๋ยวเราจะได้เอาบทวิเคราะห์ในเรื่องของการคนที่มีโชคมีลาภมีหลายหลักสูตรมากเลยนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะมีหลายหลักสูตรมากเลยเราครูจะค่อยๆใส่หลักสูตรแต่ดวงเนี้ยครูจะใส่หลักสูตรทุกหลักสูตรไปให้เลยนะคะถ้างวดนี้ไม่ทันหลักสูตรนี้ครูจะไปต่อหลักสูตรหน้าเป็นอาทิตย์หน้านะคะ พอเวลาที่ครูสอนไปทั้งหมดเลยเนี่ย2 อาทิตย์เลยอาทิตย์เดียวแล้วให้จบเนี่ย เคยมีคนครูก็มานั่งคิดว่าถ้าเกิดแบบ ไปอาทิตย์เดียวให้จบไปเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการอัดข้อมูลไปพออัดข้อมูลไปแบบนักศึกษาจะแบบเอ๊ะทำไมกระโดดไปอย่างนู้นแล้วเดี๋ยวครูกระโดดมาแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยครูก็เลยเปลี่ยนแนวใหม่ว่าครูอาจจะต้อง5แนวนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วก็ค่อยไปครูจะไม่อัดทีเดียวถ้าอัดทีเดียวไปเดี๋ยวแบบมันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็นักศึกษาก็จะงงเนอะก็แบบว่าเดี๋ยวดวงเนี้ยถ้าเพราะว่าในหลักสูตรของการเขาเรียกว่าที่คนจะถูกหวยเนี่ยมันมีประมาณ 6-7 หลักสูตรนะคะแล้วครูก็เลยลองใช้เกือบทุกหลักสูตรเลยเอามาเทียบดูว่าตรงนี้มันถูกอะไรมันเข้าอะไรนะคะเข้าอะไรของเขา อาจารย์นั้นดูให้แล้วนะคะเสร็จแล้วไปดูนะคะว่าคนนี้ เขาจะจบวุฒิอะไร นะคะ ถ้าเราจะดูเรื่องวุฒิการศึกษา นะคะดูดาวพุธ พฤหัส เสาร์ครูบอกว่าเพิ่มราหูไปด้วยเพราะราหูเป็นแล้วว่าเทคนิคในเรื่องของการเรียนเพราะที่ครูบอกว่าทำไมถึงมีคำว่าเทคนิคเพราะว่าตอนที่ครูทำงานแล้วครูเห็นนักศึกษา เขานั่งอ่านหนังสือ เขานั่งอ่านหนังสือแต่เขาฟังเพลงไปด้วย แล้วครูก็เลยถามว่า ถ้าฟังไปด้วยอ่ะแล้วอ่านไปด้วยจะเข้าใจเหรอครูก็ถามแบบนี้เพราะเด็กรุ่นใหม่ไง เขาบอกเข้าใจครับเพราะว่าพอเราฟังไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าสมองเขามันจะมีการเขาเรียกว่ามีเทคนิคในเรื่องของการทำแล้วเด็กรุ่นใหม่เป็นแบบนั้นจริงๆที่ครูเห็นนะคะว่าเขาจะใช้แบบในเรื่องของการฟังเพลงไปด้วยหรืออะไรไปด้วยนะคะเขาจะมีเทคนิคของเขา เพราะฉะนั้นที่ครูบอกว่าสมัยก่อนจะมีคำว่า เลิกจะมีคำว่าเขาเรียกว่าเลิกของหมูใช่ไหมคะก็จะแบบว่ามีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามีพิษสุนัข พิษครุฑ พิษนาคอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ก่อนพิษสุนัขเนี่ยเป็นพิษหมูพิษสุกร แต่เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยครูก็มาอีกแล้วนะคะก็เป็นการแชร์ความรู้กันเขาบอกว่าก่อนพิษสุนัขเนี่ยเป็นพิษสุกร แต่ว่าพอพิษสุกรเนี่ยพอหลังๆเนี่ยมันเริ่มเป็นบ้านเรือนเริ่มเป็นบ้านคนเข้ามามากแล้วแล้วก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นก็กลายเป็นพิษสุนัขซึ่งเป็นพื้นถนนลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูต่อนะคะว่าพุธของเขาดีไหมพุธในเรือนชะตาเป็นมนตรีเราต้องดูแบบนี้นะคะ ในทักษะของเขาเป็นมนตรีนะคะแล้วพุธของเขาอยู่ในเรือนกัมมะ เรือนที่ดีไหมเรือนที่ดีนะคะแล้วอยู่ในเรือนอุตสาหะ อุตสาหะไม่ได้แปลว่าเหน็ดเหนื่อยอย่างเดียวนะคะแปลว่าในเรื่องของการเรียนรู้การค้นคว้าในสิ่งต่างๆนะคะไม่ได้แปลว่าเหนื่อยอย่างเดียวไม่แปลว่ายากลำบากอย่างเดียวแต่แปลว่าความเหนื่อยยากหรือความอุตสาหะการเรียนรู้ต่างๆนะคะพระรหัสของเขามาจากคำว่าบริวารนะคะจากทักษา นะคะมาจากคำว่าบริวาร นะคะ มาจากคำว่าอลิ อลิคือความเหน็ดยากเหน็ดเหนื่อยอุตสาหะ มาจากคำว่า สุภะ แล้วมาบวกด้วยคำว่าปัตตนิ นี่เวลาที่เราอ่านดวงชะตาเราต้องไปดูก่อนว่าดาวเจ้าเรือนไปอยู่ที่ไหน เรื่องอะไร ตามหาจนไปไม่ได้แล้ว จนมันอยู่กับที่แล้วมันไปไม่ได้แล้วเราค่อยหยุด พระเสาร์นะคะมาจากคำว่าเราดูนะคะพระเสาร์กาลิกินี เสาไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ในภพลาภะ เสาไปอยู่ในภพลาภะมีสุขอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจบแค่นี้ ราหูล่ะมาจากคำว่า ราหูมาจากคำว่า อลิ มาจากนะคะเรือนเจ้าเรือนของมรณะ แล้วราหูเป็น คันลองชีวิตคืออายุ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นดวงแบบนี้นะคะมีราหูอยู่ในเรือนอริ ต้องบอกลูกค้าว่าให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอก มีเกณฑ์ผ่าตัดกับเรื่องเนื้องอกไหมครูบอกเลยว่ามีเกณฑ์ผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกให้ระวัง ถ้าลักษณะแบบนี้นะคะเขาควรไปซื้อประกันทิ้งไว้ วันนี้คุณไม่เจอ แต่วันข้างหน้าคุณเจอแน่นอนครูบอกแบบนี้นะคะ เหมือนกับดวงเพื่อนครูเนี่ย ที่ครูบอกว่าปีนี้ ให้ระวังเรื่องสุขภาพ ในดวงราหูจรแล้วเราต้องไปดูราหูจรแล้วมันตกเรื่องอะไร เดี๋ยวครูจะเอาดวงที่เขาเกิดอุบัติเหตุมาให้นักศึกษาเรียนว่าดูยังไง เพราะว่าในพื้นฐานดวงชะตามันเป็นพื้นฐานแบบดาวพวกนี้เป็นดาวตั้งรับดาวตั้งรับ เธอจะมาเมื่อไหร่ฉันจะยิงกาดสู้เธอนะลักษณะแบบนี้หรือว่าฉันจะหลบดีหรือฉันจะสู้กับเธอตรงๆดีเพราะดาวจรเป็นดาวที่เข้ามากระทบ บางคนจากฐานะไม่ดีเลยร่ำรวยเลยขึ้นมากระทันหันปีนั้นรวยเลยลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็มาดูต่อ เรามาดูแล้วนะคะตอนนี้เราเริ่มเข้าพยากรณ์แล้วนะ ครูจะบอกว่าเราไปพยากรณ์กันเลยเพราะเรื่องตรงนี้เรารู้แล้วนะคะ นี่เป็นการทบทวนให้หัดดูนะคะเวลาที่เราหัดดูไปเรื่อยๆเวลาที่เราพยากรณ์เขานะคะ ทุกครั้งนะคะเวลาที่เราพยากรณ์ดวง อันนี้เริ่มพยากรณ์เราก็จะไม่เอาทักษามาแล้วเพราะว่าในพื้นฐานดวงชะตาเรารู้แล้วว่าเป็นไงนะคะเราก็ตั้งเลยตนุ นะคะวันนี้ครูจะอ่านแบบ 2-3 จังหวะนะคะตนุ กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ นะคะ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ วินาศ นะคะ เราดูนะคะว่าตนุเศษของเขาใจของเขาอยู่เกี่ยวกับเรื่องของงานเห็นไหมคะว่าใจของเขาเกี่ยวกับเรื่องของงาน ตนุ กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ วินาศ นะคะ เวลาที่ครูดูดวงชะตาลูกค้าดูภายนอก มันได้อย่างแค่ ตรงไหมตรง แต่เราอยากรู้ในด้านจิตใจของเขา ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ตนุเศษอยู่ที่ไหนนะคะตนุเศษอยู่เรือนอังคารเพราะฉะนั้นอังคารจะเป็นตนุเกษตร เป็นการที่เรียกว่าเอาดวงของเขามาเซฟดูอีกทีว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะเราก็มาตั้งตนุที่ดาวอังคาร นะคะเป็นดาวอังคารเป็นตนุอีกทีหนึ่ง ว่าเป็นตนุเกษตรเขาเรียกว่าไส้ในชะตา คุณก็เขียนเล็กหน่อย นะคะเอามาเทียบกัน นะคะเอามาเทียบกันข้างคาน เป็นตนุเกษตรเพราะฉะนั้นตรงนี้คือตนุ เห็นไหมคะเรามาดูตรงนี้นะเราตั้งตนุเลยค่ะ กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ วินาศ เห็นไหมคะ เรามาอ่านดวงชะตาเขาก่อน เริ่มอ่านดวงชะตาหัดอ่านดวงชะตานะคะครูไม่ได้สอนในเรื่องของเชิงที่ในทฤษฎีในปฏิบัติมากในทฤษฎี มากไปแต่ครูจะให้รู้ในเรื่องของการปฏิบัติด้วยเพราะว่าที่บอกนะคะว่าถ้าเราอ่านหนังสืออย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติหรือว่าครูสอนตามเนี้ยแต่ว่าครูไม่ได้หัดให้นักศึกษาปฏิบัติมันจะไม่ได้แต่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพอใน การที่ถ้าเข้าไปสมาคมได้เดือนนี้ครูขออนุญาตอยู่ที่สอนที่ออนไลน์ทั้งเดือนนะคะเนื่องจากคนในครอบครัวของครู ต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะแล้ว ครูก็เลยจะสอนที่นี่ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวใครคลาสต่อไปครูจะให้นักศึกษาหัดพยากรณ์ เพื่อว่าเวลาที่นักศึกษาไปดูดวงคนอื่นแล้วจะได้ออกคำทำนายได้จะไม่ติดขัดจะได้ไม่ให้หัดติดขัดเวลาพูดไปแล้วพูดได้เลยพูดได้เลยลักษณะแบบนี้นะคะแต่วันนี้เราจะเรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็อ่านว่า เราเริ่มอ่านกันแล้วนะคะ ตัวคุณอยู่ลัคนาราศีกรกฎมีดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเจ้าของคุณเป็นคนใจดีนะ รูปร่างลักษณะของคุณเป็นคนผิวขาวๆนะคะเป็นคนที่มีจิตใจดีมากเลยอ่านเขา ตัวคุณส่วนมากวิ่งไปหาเงินด้วยตำแหน่งหน้าที่และการงานเห็นไหมคะเราอ่านตัวเขา กับ ใจเขานะคะ ตัวคุณส่วนมากแล้วผูกพันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคุณจะผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวและเกี่ยวกับเรื่องของลาภของผล เกี่ยวกับเรื่องรายได้นะคะรายได้ลาภผลหรือเกี่ยวกับเรื่องของมรดก ตัวคุณแล้วส่วนมากตัวคุณส่วนมากแล้วจะอยู่เกี่ยวกับเรื่องของงานญาติพี่น้องคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานกลุ่มงานเพื่อนสังคมกลุ่มงานญาติพี่น้องหรือสังคมหรือเกี่ยวกับเรื่องของคนที่คุณอยู่ในเรื่องของสังคมตรงนั้นๆสหัชชะแปลว่าญาติพี่น้องสังคมนะคะหมู่ที่เราเข้าไปอยู่ บ้านรถที่ดินคุณคิดว่าบ้านรถที่ดินพ่อแม่แม่ของคุณเป็นปัตตนิหุ้นส่วนของคุณซึ่งคุณเป็นมีเกี่ยวกับเรื่องของรายได้และเงินทอง ตัวคุณเองส่วนมากแล้วนะคะจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องมรณะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือเกี่ยวกับเรื่องตัวคุณกับลูกน้องคุณจะมีงานใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรงานที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โครงสร้างโปรเจกต์นะคะเพราะราหูคือโครงสร้างหรือโปรเจกต์เพราะว่าอังคารไปอยู่ในเรือนราหูไปอยู่เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างหรือโปรเจกต์ต่างๆตัวคุณเองจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องของเห็นไหมคะ ในเรื่องของความรู้นะคะพระราคือความรู้หรือทักษะหรือการเรียนรู้หรือการให้ความรู้คนหรือการเรียกว่ามีการทักษะในเรื่องของการสอนเรื่องของการเรียนต่างๆหรือการเรียกว่ามีวิชาความรู้ต่างๆมีเทคนิคในเรื่องของการแก้ปัญหาแก้แล้วดีสุภาพแปลว่าความเจริญ คู่หุ้นส่วนของคุณคู่หุ้นส่วนแปลว่าปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนหรือคู่หรือคู่ครองนะคะมาจากกรรมะแปลว่าคุณมีคู่ใจของคุณคิดว่างานของคุณเป็นหุ้นส่วนของคุณเป็นคู่ของคุณคุณจงเขาเรียกว่าอยู่กับงานเขาเรียกว่าแต่งงานกับงาน ดวงแบบนี้นะคะเรียกว่าแต่งงานกับงาน มรณะลาภะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บของเขามีเกณฑ์เรียกว่าเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการรักษายืดเยื้อและยาวนานไหมแปลว่าการทำงานของเขาเกี่ยวกับเรื่องอะไรโรคภัยไข้เจ็บหรือเกี่ยวกับเรื่องงานจ๊อบแปลว่าการทำงานของเขาทิ้งงานนี้ไปเริ่มงานใหม่ทิ้งงานนี้มรณะแปลว่าทิ้งงานเก่าไปเริ่มงานใหม่ลักษณะนี้ไม่ได้แปลว่าตายอย่างเดียวนะคะแปลว่าทิ้งงานเก่าไปเริ่มงานใหม่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีดาวพฤหัสเห็นไหมคะว่าเข้ามาอยู่ในเวลาที่เราอ่านมันจะต้องไปดูด้วยว่า ราหูอยู่ในเรือนพฤหัสนะคะเพราะเราเรียนคำว่าเกษตรสองเรือน นาความเจริญของคุณเห็นไหมคะความเจริญของคุณได้มาจากการเดินทางการแก้ไขวินาศเบื้องหลังลับๆไม่เปิดเผยการแก้ไขงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรการใช้เทคนิคนะเห็นไหมการใช้เทคนิคโครงสร้างงานต่างๆเวลาที่เราอ่านเรือนเราต้องไปอ่านดาวลอยด้วย เราอ่านเราเรียนในเรื่องของสองภพเรือนนะคะเรือนเขาเรียกว่าเรือนเกษตรสองเรือน กรรมะนะคะตัวคุณเองเห็นไหมคะว่าเขาจะอยู่ในเรื่องของการในเรื่องของงาน ตัวเขาเองผูกพันในเรื่องของงานเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการพูดการเจรจา งานของคุณจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรการเขาเรียกว่านักทฤษฎีบวกนักปฏิบัติถ้าเอาพระอังคารถ้าเอาเรื่องพุธมาอยู่กับเรือนพระอังคารแปลว่านักทฤษฎีบวกนักปฏิบัติ พระอาทิตย์กับพระพุธอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าคู่เด่นดังคู่แห่งการวิชาการ แปลว่าคนนี้การทำงานของเขาต้องเกี่ยวกับเรื่องงานวิชาการต่างๆนะคะ ลาภผลของเขาเห็นไหมคะตัวของเขาเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลเกี่ยวกับเรื่องอะไรการที่จะได้ลาภผลมาเกี่ยวกับเรื่องการเงินมาตัวเขาเองต้องวิ่งไปหาเงินเห็นไหมคะดวงนี้วิ่งไปหาเงินเงินที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรจันทร์คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบริการ นะคะเงินของเขามาจากเขาเรียกว่าการมาจากเขาเรียกว่าปัตตนิแล้วก็มาจากคำว่าเขาเรียกว่ามาจากกรรมะแปลว่างานที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรการวางแผนไหมเสาคือโครงสร้างการวางแผนการวิเคราะห์ เสาที่คุณมองที่คุณแบบที่เราคุณมองว่าบางทีเสาเนี่ยเขาอาจจะแบบมาจากไหนถ้าเสาอาจจะเป็นงานเกษตรก็ได้งานเก่างานโบราณก็ได้แต่อย่าลืมนะคะว่างานของเขามันอยู่ในเรื่องของเรียกว่าการวางแผนวิเคราะห์หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยเสาคือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้หรือการวางแผนการวิเคราะห์ก็ได้หรือเป็นโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องของงานที่เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนก็ได้เพราะว่าเสามาจากคำว่าหุ้นส่วน เห็นไหมคะว่าเราอ่านแบบนี้คืออ่านจากลัคนาและอ่านจากตนุเศษนะคะส่วนมากคุณและเพื่อนของคุณกลุ่มงานของคุณจะไปเป็นลาภผลกล่าวว่าการทำงานของเขาเองเนี่ยมันจะอยู่กับเพื่อนของเขา เพื่อนร่วมงานของเขากลุ่มงานเขามันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของงานต้องเข้าไปเจรจาเรื่องของการพูดคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวคุณจะมีงานเรียกว่างานเป็นทีมเพราะว่าพุทธมาจากคำว่าสหชะอันนี้คืออ่านจากลัคนาและอ่านจากตนุเศษ เรามาอ่านจากตนุเกษตรนะคะเรามาดูนะคะตัดทอนครึ่งหนึ่ง เรามาตัดทอนกันแล้ว ตัวของคุณเห็นไหมคะ ตัวของคุณส่วนมากแล้วคุณจะมีในเรื่องของการคิดความคิดการวางแผนการโปรเจกต์ต่างๆการเงินของคุณส่วนมากแล้วนะคะจะไปอยู่วินาศตัวของคุณเองมีเรื่องเงินเข้ามามีการเก็บไหมถ้าการใช้เงินของคุณมีการเก็บแบบลับๆและไม่เปิดเผยการเงินเป็นปัตตนิในดวงชะตานะคะ ญาติพี่น้องของคุณเพื่อนของคุณเป็นคนที่มีคนรู้จักมีคนที่ให้การสนับสนุนเป็นคนที่มีคนเด่นดัง อยู่ในงานของเขาทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าถ้าคนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนถ้าวจรราศีแปลว่าอยู่ในรอบกรุงเทพถ้าอยู่ในสถิระราศีแปลว่านอกรอบกรุงเทพนะคะชน เรียกว่าสมุทรปราการ เขาเรียกว่าปทุมธานีลักษณะนี้ถ้าอยู่ทวิภาวะราศีก็ไปว่ารอบเขตไกลๆเลยลักษณะนี้นะคะตำบลอำเภอลักษณะแบบนี้ บ้านของคุณเป็นเกษตรแห่งความมั่นคงคุณมีคุณอยู่บ้านนะคะตัวคุณเองถึงมีบ้านคุณก็ไม่ค่อยอยู่หรอกคุณจะมีบ้านอยู่ขั้นต่ำกี่หลังคุณจะมีบ้านขั้นต่ำบ้าน ขั้นต่ำ สองหลัง ทำไมครูถึงบอกว่าสองหลังเพราะพันธุไปอยู่ในลาภะมีหนึ่งหลังมีสองหลังแล้วนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่ามีคุณสามารถมีบ้านทั้งได้ทั้งหมดเลย7หลังก็เอาเลข7ที่มันสูงกว่าหรือเอา7บวก3ก็ได้นะคะ พอครูดูแบบนี้นะคะครูก็บอกว่าในดวงของเขาปัญหาของคุณต้องเข้าไปแก้ในสิ่งต่างๆอยู่เรื่อยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องดาวจันทร์เกี่ยวกับเรื่องงาน service และงานบริการนะคะ ปัตตานีหุ้นส่วนเห็นไหมคะว่าหุ้นส่วนคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานบริการคุณเห็นงานบริการเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคต่างๆเข้ามาเป็น ตัวของคุณงานที่เกี่ยวกับเรื่อง service การพูดการเจรจาการไป take care ดูแลลักษณะนี้มรณะเห็นไหมคะว่ามีมรณะโรคภัยไข้เจ็บให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องท้องลำไส้ลักษณะนี้เห็นไหมคะว่ามนุษย์ยูอยู่ที่ไหน <coughs> ทำลายที่นั่นแล้วคำว่ามนุษย์ยูตัวนี้นะคะได้คำว่าวรโคตมะนวาง นะคะ ได้คำว่าโคตวางนะคะ นะคะมฤตยูได้คำว่าวรโคตวะนวาง เวลาที่เราอ๋อไม่ใช่นะคะขอโทษทีไม่อันนี้ไม่ใช่ละตะกี้นวางไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นวางนี่อ่านจากตนุเกษตร โทษที <coughs> นะคะ โรคภัยงานของคุณจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินหรือเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องงานที่เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนวิเคราะห์คุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนวิเคราะห์อยู่เบื้องหลังนะคะการทำงานของคุณอยู่เบื้องหลังการวางแผนของคุณเป็นขั้นเป็นตอนการทำให้คุณมีลาภผลมาหาคุณงานของคุณประเภทตัวคุณเองจะผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของงานเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราอ่านเขาจะมีงานเป็นคู่ส่วน นี่เห็นไหมคะว่าตัวเขาเองมีงานกลุ่มรักคนนี้ผูกพันเกี่ยวกับเรื่องงานงานที่เป็นโปรเจกต์อยู่เรื่อยๆเวลาที่เราหัดอ่านเราอ่านสามขาลัคนาตนุเศษแล้วก็ตนุเกษตรตนุเกษตรคือไส้ในถามว่าดวงนี้ถ้าที่ครูบอกนะว่าดวงนี้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคู่ครองของเขาดูนะคะว่าเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์ของเขาจะจากเป็นมาจากการว่าแต่งงานกับเพื่อน เพื่อนเสามาจากคำวินาแปลว่าคนนี้ค่อนข้างจะคิดเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะคะเวลาถามว่าเขาจะมีแต่งงานไหมเขาบอกว่าถ้าคิดการแต่งงานคู่ครองก็ค่อนข้างจะคิดมากคิดมาเพราะว่ามาจากอรินะคะเขาก็เลยมรณะตัดใจไม่เอาลักษณะแบบนี้นะคะคนนี้จะเขาเรียกว่าถ้าแต่งงานจะแต่งงานกับใครแต่งงานกับเขาเรียกว่าแต่งงานกับงานมากกว่านะคะแล้วก็มาดูจิตใจว่าเขาที่จะแต่งงานไหมจิตใจเขาคิดในเรื่องของเงินเรื่องแต่งงานคงยากนะคะตรงนี้นะคะแต่ถามว่ามีคนมาชอบไหมมีคนมาชอบ เราไปดูในเรื่องของปัจจุบันกันแล้วนะคะ เราไปดูในเรื่องวันนี้ครูจะสอนในเรื่องของการหา นะคะการหาเกี่ยวกับเรื่องของ วันที่1นะคะวันที่1 1 กค นะคะ นะคะแล้วก็วันที่ นะคะแล้วก็เดือน5วันที่10 21 1 5 0แล้วก็5 50 ปีย่าง51 51นะคะ ปีนี้จันทร์เป็นบริวาร เรามาดูกันนะคะว่าปีนี้เวลาเรามาดูก่อนว่าปีนี้เขาจะมีโชคมีลาภไหมวันนี้ที่เราบอกนะคะว่าเราไปดูก่อนว่าเขาจะมีโชคมีลาภไหม